สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ พบกับผมทั่วไทย ไปกับบิ๊กแอ๊ดเช่นเคยครับ นำข่าวบุญข่าวดี เรื่องของบุญกตัญญูกตเวที กับบรมครูบาอาจารย์ของเรา ท่านทั้งหลายนะครับ ลูกศิษย์วัดเกตุมดี สมุทรสาครครับ เรื่องของบุญการสร้างปราสาทท่านพ่อบัณฑูรสิงห์ครับ สวยงามมากเลยนะครับ ดูจากแบบนะครับ 4 มุข 2 ชั้น ค่อมถนนครับ เรียกว่าด้านล่างก็เป็นถนนมุดเข้าไปในปราสาท ด้านล่างของปราสาทท่านพ่อบัณฑูรสิงห์ครับ ขณะนี้กำลังสร้างอยู่นะครับ กำลังสร้างอยู่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ก็เป็นข่าวดีเป็นข่าวบุญนะครับ แวะไป นะครับทำบุญกันได้ ตามกำลังศรัทธานะครับ มีมากมีน้อยเรามีศรัทธา ร่วมสร้าง ถาวรในถาวรวัตถุในพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะเป็นวัดที่ บรมครูบาอาจารย์ของเราก็คือวัดเกตุมดีศรีวราราม จังหวัด สมุทรสาครนะครับ แวะไปทำบุญกันได้นะครับ ผมเห็นแล้วผมก็ดีใจชื่นใจนะครับ ก็ทำบุญตามกำลังศรัทธาเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ก็นำมาฝากทุกท่านนะครับ แวะไปให้เห็นกับตาก็ได้นะครับ ไปดูให้เห็น นะครับ ชื่นใจแวะไปปฏิบัติธรรมอยู่ดิถีปริวาส ก็ทำบุญได้ครับ ร่วมบุญกันได้ ถ้าท่านอยู่ไกล นะครับ ไม่สะดวก ลองโทรไปถามก็ได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 086 935 3456 อีกครั้งนะครับ 086 935 3456 นะครับ อันนี้เบอร์ของที่วัดนะครับกราบจุดธูปจุดเทียนนะครับกราบสักการะบูชา องค์พระบรมธาตุเกตุมดี และองค์บรมครูบาอาจารย์ทุกๆพระองค์นะครับ ในเกตุมมงคลมหาสถานนะครับ และก็ร่วมทำบุญกันได้นะครับ ท่านจะได้ เห็นว่านี่แหละ ข้าพเจ้า ฉันเอง ผมเอง ดิฉันเอง ได้ร่วมสร้าง ปราสาทท่านพ่อ บัณฑูรสิงห์ธรรมบัณฑิตนะครับ เป็นบุญกตัญญูกตเวทีนะครับบุญแรงทีเดียวนะครับ วันนี้ผมฝากไว้นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ มีความสุขความเจริญสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับ แวะไปทำบุญด้วยกันนะครับ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ